วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูดวง คือมีคนดูพี่ว่า 4 ปีที่แล้วเนี่ยหมอไว้เนี่ยจะตาย
ครับผม
จะพาพี่โน้ตเนี่ยมาขี่ฮาร์เลย์ดีวิสันซื้อมานี่คือ 2 ล้านนะ อันนี้หมุนแน่นๆเลย
นี้
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้ะ
แท็กมาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการแท็กมาแล้วจ่ะนะฮะ ใครที่เข้ามาอย่าลืมฮะกด Subscribe นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้บอกเลยว่า
อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชวนกูมาคนแรกมึงต้องบอกกูก่อนดิที่นี่ที่ไหนยังไงอ่ะแต่งตัวโดดมากวันนี้แต่ละคนมึงนัดกันดีมาก
พี่โน้ตเป็นคนไม่ค่อยอ่านไลน์ผมเว้ยพิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยอ่านไลน์อ่านก็ประมาณตอนเช้าผมก็ไม่ตื่น
กูมีเวลาในการเล่นโซเชียลของกูแค่นั้นเอง
ปีใหม่ใช่ไหมแน่นอนว่าปีใหม่แบบนี้ดวงของคนเราก็จะการเปลี่ยนใหม่ทุกคนมีดวงมีลัคนาวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูดวง
เดี๋ยวนี่มึงเข้าสายมูเลยเหรอ
ตกลงเนี่ย อ้าวไอสัตว์รายการกูมีทุกอย่าง
มึงพากูมาแบบ ที่เนี่ยนะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนแล้ววันนี้บอกเลยว่าอาจารย์ที่ผมหรือคุณครูเนี่ยหรือครูดวงเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นคนที่แก่ๆวัยรุ่นหน้าตาดีด้วยเกิดราศีอะไรลัคนาอะไรเตรียมเลยรับรองว่าแม่นแน่ๆดูรวมๆได้เลยอย่างพี่ในช่วงเนี้ยไอสัตว์ดวงจู่
ดูรวมๆได้เลย
อุปสรรคอย่างเดียวคือเรื่องผู้หญิงนี่โอ๊ยไอ้ชิ้นนี้จะตายเพราะผู้หญิงนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องดูดวงหรอกหาหมอปกติดีกว่าตามโรงพยาบาลเขา
มาเร็ว
แท็กมาแล้วจ้า
และตอนนี้นะฮะอาจารย์ไว้ของเราก็มาแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จันไว้สวัสดีครับคือกูกับจันไว้อะดูแต่งตัวมาออกรายการกูนึกว่า BTS เดิน
มาตอนแรกเนี่ยคืออยากจะบอกนะครั้งแรกที่ผมคิดนะต้องเป็นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่กูแน่เลยอะไม่งั้นก็รุ่นลุงกูอะ
<laughs>
ว่าชื่อแบบไว้ลายชื่อเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้อายุ33ครับ
มึง40กู38
ถามจันไว้ก่อนจันไว้ดูอะไรลักษณะไหนครับ
ครับ ดูดวงของผมผมจะดูจากวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดตามหลักโหราศาสตร์นะครับผมใช้ตำแหน่งของดวงดาวมาวิเคราะห์ดวงชะตาพื้นฐานของแต่ละบุคคลครับ
ครับผม ครับ
แล้วเวลาดูเนี่ย
ครับ
เราควรดูลัคนาหรือดูปีเกิด
มันจะมีราศีกับลัคนานะครับต้องแบ่งกันก็คือว่าคนที่ไม่รู้เวลาเกิดเนี่ยจะรู้ราศีแต่พอรู้เวลาเกิดเราจะรู้ลัคนาเพราะฉะนั้นการรู้ลัคนามันจะยิ่งแม่นยำ
เอาอย่างนี้อย่างของผมเนี่ยราศีธนู
ครับ
แต่วันเกิดไปมิถุนหรือเมถุนเว้ยงงเลยทีเดียวงงเลยทีเดียวผมถามอาจารย์ไว้หน่อยก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ไว้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพี่
ครับ ครับ ผมเรียนจบวิศวะนะครับเครื่องวิศวะเครื่องกลนะครับ
เช็ดแค่วิศวะ
เขาบอกจบวิศวะกูมีอะไรคุยอีกเยอะเลยอ่ะ
พอเรียนวิศวะจบแล้วผมไม่ชอบตอนที่ไปฝึกงานผมรู้สึกว่าผมอยากมีอิสระเจอดวงชะตานำพาให้ไปทำเกี่ยวกับเครื่องประดับไม่ที่ชอบด้วยครับพอเรียนจบอยู่ดีๆมันฟุกขึ้นมาว่าแบบมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการไปขายเพชร
เนี่ย แล้วตอนอยู่วงการประดับเป็นยังไงบ้างประสบความ
แล้วไงต่อ
ครับผมก็สนุกดีแล้วก็ได้เจอคนจำนวนมากการเข้ามาสู่หมวดของการเป็นหมอดูเนี่ยครับมันก็เป็นโชคชะตาอีกครั้งหนึ่งพอดีว่าผมได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผู้วิเคราะห์บอกว่าผมจะเสียชีวิตในช่วงปีนั้น
สำเร็จไหม เฮ้ย คือมีคนดูพี่ว่า4 ปีที่แล้วเนี่ยหมอไว้เนี่ยจะตายตายเพราะอะไร
ครับผม ตายเพราะว่าเหมือนเป็นลักษณะของอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรมจะโดนฆาตกรรมครับผม
เย็ดเข้ ทำไมโหดจังวะ
ผมเชื่อเลยว่าผมต้องตายแล้วปีนั้น
อืม
พออย่างนั้นผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อะเราต้องศึกษาด้านนี้มากขึ้นยิ่งกลัวนะครับ
แล้วสมมตินะอาจารย์ใหญ่โตเลยนะเห็นหน้าคุณแพทเดี๋ยวมึงเหยียบขี้หมาหัวแตกนะข้างหน้าระวัง
กูตบปากเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> เขาบอกว่าผมจะตายแต่ผมอยากรู้ว่ามันเป็นจริงเหรอว่าศาสตร์ดวงดาวเนี้ยมาบอกคนว่าจะตายได้ในปีนั้นนะครับจริงๆดวงเรามันไม่ได้แปลว่าจะต้องตายอย่างเดียว
นี่คน
อืม
นะครับนัยยะของดวงดาวมันตีความว่าเราสามารถที่จะจบจากสิ่งหนึ่งไปเริ่มต้นสิ่งหนึ่งได้หรือการทำอาชีพเกี่ยวกับหมอดูอะครับ
ครับ
อืม
มันคือการทำนายดวงชะตาของชีวิตคนอยู่แล้วอะครับ
จริงๆนี่เป็นเรื่องกลางเลยนะเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
คือแล้วมันยากเว้ยในการที่จะปรับอยู่ดีมึงมาเตือนกูกูจะเชื่อมึงทำไม
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นในการดูเนี่ยเราดูอะไรก่อน
จริงๆผมมาสายด้านดวงดาวเลยโหราศาสตร์วิเคราะห์ตามดาราศาสตร์ใช่ครับเพราะมันก็ลิงก์กับการที่ผมแบบเรียนด้านวิศวะเนาะผมมีเรื่องของเหตุผลความเชื่อตามหลักสถิติวิทยาเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าดวงดาวเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของดาวเนี่ยส่งผลอะไรกับชีวิตคนนะครับ
ก็คือดวงดาวเลยเหรอ เออ มันก็เหมือนวิทยาศาสตร์เนาะ
ถูกต้องครับ
น้ำขึ้นน้ำลง
ผมกำลังจะบอกว่าอาจารย์ไว้กำลังจะเอามารวมกันระหว่างศาสตร์ความเชื่อคือมันเป็นแฟกต์นะ
ใช่
ใช่
ข้อเท็จจริงนะข้างบนคุณดวงดาวเกิดมาก่อนเราเป็นล้าน
ใช่ครับ
ถูก
ใช่ใช่ครับผม
ปี นู่นนี่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเป็นการศึกษาปรากฏการณ์ตรงนั้นก่อนเอามารวมกับสถิติความเชื่อ
ครับครับ ถูกต้องครับ
ก่อนที่ทุกคนจะงงกูขอไปเติมก่อน เดี๋ยวกูนี่กูไหนกูขอเติมแป๊บนึง
<laughs>
กูซะหน่อย ยัง
โอเคแล้วโอเคกูได้แล้วกูเมาดิบได้แล้ว
เก่งจริง พอเอามารวมกันแล้วเรียนรู้ยังไงอะครับ
ครับครับ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบทำเพจนะโซเชียลนะครับปล่อยคำทำนายก็มีลูกเพจตามขึ้นเรื่อยๆนะครับมีลูกค้าติดต่อดูดวง
ครับ
อืม
วันหนึ่งแบบประมาณ20 คนขึ้นไปอะครับ
เย็ดเค
ทำให้ผมแบบฝึกวิชาตรงนี้ไปด้วยนะแล้วก็เก็บสถิติเราเห็นตัวเลขเดิมๆซ้ำๆเห็นสไตล์ของคนเข้ามาใช้ทุกอย่างวิเคราะห์ประมวลผลนะครับมันก็ทำให้ตีโจทย์ดวงชะตาของแต่ละคนได้แตกฉานขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ไอ้ที่นี่ลึกแล้วนะกูว่ากูจะสนุกกูไม่สนุกกูลึกแล้วนะ
เรื่องฝั่งลูกค้าอะพอมีลูกค้ามีเพจเอาไอ้ความเชื่อเหมือนคุณอะผมโอเคอยู่แล้วแต่บางคนที่เชื่อไม่เหมือนเชื่อต่างอะวุ่นวายในเพจนี้ทำไงอะตอนนั้นอะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ เราต้องเปิดดวงให้เขารู้เลยว่าเรารู้ก่อนที่เขาจะไม่ถามเราอะนะครับ
ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยผมแค่บอกวันเดือนปีเกิดพี่อาจารย์ไว้สามารถบอกผมได้เลยว่าผมเป็นแบบไหนเป็นแบบไหน
เวลาเกิดครับผม ถูกต้องครับผมควรจะต้องเป็นแบบนั้นโดยหลักการนะครับ
ใช่ลูกค้าคนแรก
คนแรก
ที่มา
ครับ
ตอนนั้น
ดูจำได้ไหมเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงครับผม
เป็นผู้หญิง
ก็อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นที่ได้ดูคือดูคนรอบตัวอยู่แล้ว
อ๋อดูคนรอบตัว
ดูคนโดยรอบ
นะครับ
อยู่แล้ว
เลย
แล้วก็ดูตัวเราด้วยศึกษาไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยแล้วแท็กดูคนรอบตัว แล้วคนรอบตัวไปบอกต่อ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหม
อย่างนี้นะฮะ
ถูกต้องครับเป็นปากต่อปากไป
แล้วมึงเชื่อไหมไอ้น้ำหนักกันที่คนรอบตัวไปบอกต่อมันเป็นน้ำหนักชั้นเลิศเว้ย
เออ
ดูคนนึงเขาก็ไปบอกว่าให้เพื่อนมาดูนะครับผมจริงๆจากตอนแรกที่ผมดูดวงเนี่ยพอมันตรงเขาก็ปากต่อปากนะครับผมก็หลังจากนั้นผมก็ลูกค้าที่เป็น
อืม
VIP มากขึ้นครับผม
อืม
นี่
เอาอย่างนี้นะผู้หญิงเนี่ย
ครับผม ครับ
มีไม่กี่เรื่องหนึ่งความรักสองการงานใช่ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเงิน
สามเงิน แต่คุณอาจารย์ไว้สามารถดูยิ่งกว่านี้ได้ถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยเราต้องบอกว่าปัญหาของความรักของเขาเนี่ยเขากำลังเจออะไรอยู่ผม
เรื่องอะไร เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมสองคนจะลองของเราลองของนี้ก่อนปีนี้ปีอะไรดีบ้างเดือนอะไรดีบ้างเดือนอะไร
อ๋ออัน
ครับผม
ไม่ดีบ้าง
นี้เลย
เอาอันนี้เลย
งั้นบอกคุณผู้ชมเลยที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะฮะ
ครับ
อ่า
นี่เรากำลังให้อาจารย์ไว้ดูดวงโดยรวมทั้งหมด
ครับ
ของปีนี้
ครับผม
ปีพุทธศาสตร์ 2000 อะไร
2565
ถูกแล้วครับ
เกือบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบไม่ถูก
เอาตรงๆนะเมื่อกี้กูก็
เกือบไม่ถูก
<laughs> เกือบ
เกือบ67แล้วไอ้สัตว์อยู่ดี67มาไงไม่รู้
จริงๆในปี 2565 นะครับผมมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับหลายๆราศีนะครับโดยรวมทั้งหมดถ้าใครรู้ลัคนาให้ยึดหลักลัคนานะครับ
อ้าวไอ้สัตว์บุญลักษณะ
แต่ถ้าใครไม่รู้ลัคนาก็ตามราศีครับผมตำแหน่งของดาวที่ดีนะครับกำลังส่งในมุมที่ดีอยู่กับราศีมังกรกุมพิจิกนะครับจะไปเด่นในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนนี้เลยนะครับแล้วก็ยังยาวไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับที่รอในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้ในเร็วๆนี้ครับสำหรับราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะครับหรือว่ามีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปในทิศทางที่ตัวเองชอบนะครับหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเห็นชัด
อืม อืม
ต้นปีตอนนั้น
นะครับต้นปีครับผมต่อไปราศีมิถุนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีปัญหามาเยอะมากๆนะครับตั้งแต่
ครับผม
2-3 ปีมาแล้วนะครับบางคนเจอทั้งเรื่องของหนี้สินนะครับปัญหาที่เครียดในเรื่องอุปสรรคหน้าที่การงานการเงินนะ
อืม
ครับ
ครับก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วครับสำหรับราศีมิถุนนะครับราศีที่สำเร็จเด่นชัดมากๆในปี
อืม
2565 คือชาวลัคนาราศีเมษนะครับ
อืม
ยืนหนึ่งในเรื่องความสำเร็จเพราะว่าราศีเมษเนี่ยในปีนี้เป็นตำแหน่งของการที่เขาจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่นะครับบางคนเนี่ยจะไปหวังในเรื่องของการงานธุรกิจก็ไปสำเร็จตรงเรื่องนั้นนะครับแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่เขาจะได้นะครับราศีธนูสิงห์ตุลนะครับผมคือในปี
ครับ
2565 มีดวงได้ของใหญ่และของแซ่บ
มึงกับกู
ครับผม
สิงห์อันนั้นธนู
ผมนะนู
อาจจะได้เจอกับอะไรที่แซ่บๆนะ
ของใหญ่ ของใหญ่ก็ของแซ่บ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาจารย์ตีความแซ่บก่อน
ของใหญ่ของแซ่บ
ครับผม
คำว่าแซ่บนั่นคืออาจจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่อย่างนี้หรอหรือว่าไง
ถูกต้องครับสนุกท้าทายตื่นเต้น
เดี๋ยวกูพามึงไป
<laughs> จับมือกันไปได้เลยนะครับผม
คือมึงไม่ต้องติดโรคของกูก็พออะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปครับ
ครับสำหรับ3ราศีที่ต้องระวังนะครับผม
ระวังเลยนะ
ระวังเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแบบฉับพลันเนาะมีเรื่องพลิกผันเกิดขึ้นกับราศีมีนกรกฎกันนะครับกำลังทำงานอยู่แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ไม่ดีทำให้ต้องเปลี่ยนงานกระทันหันก็ได้นะครับ
อืม
ปรับ
แต่ใครที่ไม่ดีมันอาจจะเปลี่ยนโยกกลับมาเป็นดีก็ได้นะครับผมครับ
ก็คือเหมือนพลิกไปพลิกมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้คือราศีที่เกิด
ครับ
รวมคือรวมของทั้งประเทศอย่างนั้นเลยนะประมาณแบบ
รวม
รวมๆครับ
ครับผม
ๆแล้วสิ่งที่ต้องระวังของปีนี้คืออะไรทุกๆคน
ของเรา ครับในช่วง
เรื่องใหญ่สุด
ต้นปีเนี่ยมันก็ยังมีตำแหน่งดาวบางดาวที่ส่งอิทธิพลในเชิงลบนะครับเขาเรียกว่าเป็นดาวที่พักองศาอยู่
อือฮึ อือฮึ
อาจจะทำให้การติดต่อสื่อสารเจรจาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่คาดคิดอย่างเช่นว่ากำลังจะ
อืม
ได้เงินในช่วงวันที่ 18 นี้นะครับกลับกลายเป็นถูกเลื่อนไปเลยเปลี่ยนไปเลยเป็น
อืม
20 กว่าอะไรแบบนี้ครับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการคาดเคลื่อนยังมีให้เห็นอยู่ตลอด
โอ้ ถ้าสมมติจะไปไหว้หรือบูชานี่คุณบูชาอะไร
ครับผมปีนี้เป็นปีเสือนะครับเสือทอง 2565 เป็นตำแหน่งของธาตุไฟก็แนะนำอยากจะให้เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับพวกไฟธาตุพลังงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถวายหลอดไฟหรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนดวงไฟในบ้านให้มีความสว่างเกิดขึ้นเป็นการเพิ่มเสริมธาตุพลังงานตรงนี้ให้กับ
ครับ
คืนนี้กูเปิดทั้งคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
พวกคุณ นะครับ
แค่ห้องมึงก็เหมือนท้องยานอวกาศแล้วอะ
<laughs> อย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือเรื่องของการทำบุญกับผู้ด้อยโอกาสเด็กด้อยโอกาสหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตาม
ครับ
อันนี้มันเป็นการให้โอกาสคนเพื่อให้เราได้โอกาสใหม่ๆในชีวิตมันเป็นเติมสิ่งดีๆให้กับเราตลอด
ถ้า
ผมว่าคือการจุดประกายนะมันไฟเหมือนกันนะ
นะครับ ถูกต้องครับครับผม
ช่วงนี้ไปไม่ได้คือโอนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเอาที่สะดวกครับหรือว่าจะเป็นคนใกล้ชิดเดือดร้อนลักษณะไหนมา
ใช่ใช่ครับ
คือผมอยากให้ตีความเรื่องนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนตีความไปว่าบางคนอ้าวแสดงว่าคนจนตกนรกหมดสิ
อืม เออ
จริงป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่แฟร์เพราะฉะนั้นถ้า
อ่าครับผมครับ
เราทำดีกับอะไรที่แล้วไม่เดือดร้อนใกล้
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
ตัวผมว่าถ้าสมมติหนึ่งคนทำมาคุณทำดีให้ผม
ครับ
อืม
ผมไม่ทำดีให้คุณหรอกผมหมั่นไส้คุณแต่ผมไม่ทำดีให้ไกด์ตากล้องดีๆผมไม่ทำดีให้อาจารย์ไว้
อืม ครับ
ก็อาจารย์มันถ้าคิดอย่างนี้ก็จะกระจายกันไปหมดนะครับ
ทำไมกูหมั่นมึงวะพี่โน้ต
<laughs>
เอาละถึงเวลานี้นะทุกคนเราลองของเลยดีกว่าไหนๆอาจารย์ไว้มาแล้ว
ตก
ลักษณะที่อาจารย์ไว้เขาดูนะครับเป็นแบบ
ครับ
ลัคนา
ลัคนาและเป็นลัคนาไฮเทคเพราะอาจารย์ไว้เชื่อมไวไฟแป๊บนึงก่อน
อ่าใช่ครับผม
เอางี้ของผมเนี่ยไว้ดูหลังๆเพราะอยู่แล้วว่าคนติดตามเยอะอะไรนู่นทุกคนรู้แต่ไอเนี้ยคนเขาไม่ค่อยรู้
ได้ครับครับผมครับ ครับผม
มาไว้
ผมไม่ค่อยเปิดเผยด้วย
ครับ
ลองของเลย
คือตัวผมไม่เปิดเผยเรื่องแบบอะไรอย่างนี้กับใครเยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเรามันต้องเชื่อก่อนไง
เราลิขิตเอง
ใช่ก็คิดแค่อย่างนั้น
เดี๋ยววันนี้ไว้ลิขิตมึงเดี๋ยวก่อน
<laughs> ครับ
<laughs> มาครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวตรงไม่ตรงเดี๋ยวผมค่อยถามทีหลังนะ
อายุ 40 ปีนะครับผมเลยวันเกิดมาแล้ว3เดือนนะครับตั้งแต่เมื่อปีที่อายุ 39 ปีขึ้นมานะครับผมมีตำแหน่งของดาวศุกร์ที่เป็นในทักษะนะครับโคจรเป็นสีกับดวงชะตาเสริมตำแหน่งของการงานในสายบันเทิงต่างๆนะครับค่อนข้างดีมากๆเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปีนี้นะครับมันจะไปเข้าอีกประมาณสัก
ครับ ครับ
2-3 เดือนนะครับมีโปรเจกต์อะไรที่คาดหวังไหมฮะประมาณ2เดือนหน้าหรือ3เดือนนะครับผมน่าจะมีบวกกับเป็นคนที่มีดาวการเงินเกาะตำแหน่งราชาโชคแปลว่าบางครั้งอยู่ดีๆฟุกได้เงินก้อนเข้ามามีโอกาสทางการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับการลงทุนอิทธิพลส่งผลดีนะครับตั้งแต่ปีนี้ในอีก30วันมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับตัวนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ฟุกหรือแบบไม่ได้ตั้งใจไว้เลยอาจจะคาดไม่ถึงว่าแบบเรากำลังจะได้เดี๋ยวคอยดูนะครับอีกประมาณ30วันจะต้องได้ตามนี้นะครับ
ครับผม ได้ครับอาจารย์ไว้
<laughs> ในพื้นชะตาในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะครับผมก็ไม่ได้มี จุดตรงไหนที่กระทบให้เห็นเท่าไหร่นะครับบวกกับมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับดาวคืนเคียงในตำแหน่งจิตใจเป็นคนสนุกสนานนะครับความสนุกสนานก็นำพาการเงินมาให้นะครับเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับความบันเทิงสนุกเรื่องที่กังวลอาจจะเป็นบางครั้งอาจจะมีความเครียดง่ายเหมือนกันในบางเรื่องนะ
อืม อืมอืม
ครับครับครับ
ครับผมแม้มันจะแยกโหมดไปความสนุกเราสนุกเต็มที่เลย
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องพอถึงในโหมดที่เขาเครียดอะครับเขาก็เครียดมากค่อนข้าง
แหมจะให้อาจารย์พูดเรื่องผู้หญิงกูให้ได้
เรื่องผู้หญิง
แววตามันเป็นอย่างนี้
บอกได้ไหมว่ารูปร่างลักษณะแฟนเขาอะไรเป็นแบบไหน
รูปร่างลักษณะแฟนควรจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะครับผมมีความ
อาจารย์
มีนิสัยคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับในบางมุมในตำแหน่งของความรู้สึกนะครับสไตล์
อืมอืม อืม
ก็ไปด้วยกันได้ครับทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการค้าขายการงานเกี่ยวกับการเจรจาได้ดีนะครับ
ตรงไหมตั้งแต่แรกเลย เงินจากที่อะไร
<laughs>
ที่ตามอาจารย์ไว้พูดเฉยๆว่าโปรเจกต์อะไรกูบ้างวะอะไรเงี้ยกูไปเพี้ยนโปรเจกต์ใส่ใครไว้บ้างวะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม
แต่มันมีนะที่คิดไว้อะแล้วเหมือนที่อาจารย์ไว้บอกอย่างนึงก็คือ ผมคิดผมไม่ได้หรอก
อืม
เพราะมันมหาศาลบางทีอะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบคิดไม่ได้คิดไงว่าจะได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเส้นสายผมไม่ได้แบบ
เวลามึงได้ของใหญ่ๆมามึงคิดถึงกูไหม
ไม่ค่อยอะ
ไอสัตว์
สุขภาพก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องลมบ้างอะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแก๊สบ้างไหมฮะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นบ่อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนนั้นเลยไอ้เหี้ยนี่เป็นบ่อยมาก
เหรอครับผม
คือผมเป็นคนเป็นโรคสะอึกครับผมเป็นโรคสะอึกจนที่แบบ
เป็น
อืม
สะอึกข้ามวันนะครับ
อืม ครับครับ
แล้ว แท็กที่เขาตกใจแท็กว่าทีนี้ผมอยู่เชียงใหม่ผมสะอึกครึ่งวันอ่ะถามคุณนั้นดิ
จริงเหรอครับผมอืม
ไอ้เหี้ยใช่แล้วแม่งโคตรตรงเลยแล้วเรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากผมเหมือนจันไว้อยู่หลังมึงอะแล้วเขารู้มึงแบบ
ต่อนี่ครับมาถึงบ้านคนนี้
มาแล้ว
ครับ
มาของขึ้นไอ้สัตว์
แล้ว ถามเข้าเรื่องเลยผิดลูกผิดเมียไหม
ไอ้สัตว์เยอะแยะไอ้เหี้ย ตามผมบ้าง
เรื่องแบบรักๆใคร่ๆอะไรให้ปวดหัวไหม
เดี๋ยว มึงก็ต้องเรื่องการงานเรื่องอะไรก่อนสิว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างผมเกิดราศีธนู
ลัคนาสถิตอยู่มิถุนนะครับ
เนี่ยมิถุน
จริงๆในพื้นชะตาของคุณแท็กนะครับมีตำแหน่งของดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะเป็นเจ้าเรือนแห่งการทูตเจรจาเพราะฉะนั้นอาชีพเนี่ยครับเหมือนมาโดยที่แบบ เราไม่ได้ต้องทำอะไร
ไอ้สัตว์
ใจเย็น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 เขามาส่งของไอ้
อ๋อโทษใจร้อนไงโอ้ยถ้าอาจารย์แม่บอกว่าถ้าเป็น
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
พูดกลางคืนนี่โหดกว่านี้อีกนะ
เหมือนแบบมีเทวดาในตัวตนนะครับผมก็คือเป็นเทวดาที่คอยช่วยเหลือ
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นเทวดาผู้ชาย
อุ้ยเป็นผู้ชาย
เทวดาผู้ชายนะครับผม
ก็อยากรู้
เลยทำให้มาเหมาะกับเกี่ยวกับอาชีพของการสื่อสารการทำงานในวงการนะครับผมแล้วก็เป็นพิธีกรอะไรต่างๆได้หมดนะครับทำแล้วดีแล้วก็บวกกับตำแหน่งงานเป็นมหาอุดมีความเป็นใหญ่ทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันได้ทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้นะครับเหมือนคุมอำนาจได้
เจ็ดแค่
ก็ปีนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของเรือนการเงินก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีประมาณสัก 2-3 เดือนดีขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเหมือนเรือนการเงินถูกใช้ไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับมีเกณฑ์ใช้เงินเรื่อยๆมีตำแหน่งของธาตุไฟไปเกาะในตำแหน่งของ
อืม อืม
คู่นะครับกับ
บ้านไฟไหม้สัตว์
มีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดเหมือนเป็นดาวเจ้าเสน่ห์นะครับได้เงินจากเสน่ห์ได้เงินจากคำพูดได้เงินจากสไตล์อะไรแบบนี้ครับโดยพื้นฐานชะตาเป็นคนที่มีดาวคุ้มครองมีองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ทำให้ผ่านเรื่องแรงๆไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเปิดดวงไปเลยว่าในช่วงประมาณภายใน6เดือนครับโปรเจกต์สำเร็จการงานดีนะครับการเงินได้เงินก้อนใหญ่กว่ารอบหลายๆปีอย่างแน่นอนนะครับกระทบแค่เรื่องของความคาดเคลื่อนเรื่องของการเจรจาแค่นั้นแบบที่ผมบอกอาจจะแบบว่ามีคนจะจ่ายเงินเดือนนี้เลื่อนไปแล้วไปจ่ายเดือนหน้าอะไรแบบนี้แค่นั้นครับครับ
ใช่ เพราะปี โอเคผมว่าคุณไม่น่าห่วงเรื่องการเงินคุณหรอก
เรื่องผู้หญิงอะ
คุณห่วงเรื่องอื่น
เรื่อง
หัวจะหลุดจากบ่าเมื่อไหร่พี่ครับผมเป็นต่อมหมวกไตรักษาที่ไหน
ถ้าไม่เตะอาจารย์ไว้นี่กูไปแล้วนะ ตอมกูไปแล้วนะอยากรู้ว่าเรื
<laughs>
อันนี้
่องผู้หญิง
จริงๆเป็นคนที่ดึงดูดคนเข้ามาเรื่อยๆครับความเสถียรภาพทางคู่ครองที่ดีครับ
ใช่ใช่ เขาชอบครับดึงดูดเพศเขานาลีเข้ามาพร้อมอาวุธด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผม
ตีนไอ้สัส
<laughs>
แล้วผมควรบูชาอะไร
หลวงปู่ทวดของ
หลวง
หลวง
ผมหลวงปู่ทวดกับ
ปู่ทวดแล้วของผม
ปู่ทวดพระพุทธชินรา
แล้ว
พระพุทธ
ชนะครับ
ของผมอ่ะ
ราช
เป็นองค์พระราหูหรือไม่ก็ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ครับ
อุ้ย ไอสัตว์เหมือนรู้เราเพิ่งไป ลาหูมานะ ผมว่าทุกพุทธเลยนะนี่เหมือนรู้นะ
ครับ ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
แต่ก็ดีใช่ไหมอาจารย์ไว้คือไหว้อย่างเงี้ย
ดีมากครับดีมากๆครับ
แล้วประเด็นคืออุ้ยไอ้เหี้ยบุญบาปแล้วหน้าลายผมคืออะไรรู้ป่ะ
พระราหูเลย
โอ้องค์ ท้าวเวสสุวรรณ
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 ครับผม
เว้ย ไอ้เหี้ย
ท้าวเวสก็จะไปเด่นในเรื่องการเงินด้วยนะครับผมก็มองว่าการไปไหว้ท่านเนี่ยครับก็ประทานพรโชคลาภนะครับแล้วก็คุ้มครองดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะครับค่อนข้างดีมากพระราหูก็จะประทานพรเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาร้ายให้เป็นดวงชะตาดีครับเรียกได้ว่าใครที่มีความทุกข์ความเครียดสามารถเปลี่ยนแบบฉับพลันได้ครับ
ครับ ครับผม ครับ ก็คือบางที
ราหู
โอ้สองอย่างเลยเหรอครับ
ไอ้สัตว์
กรรมดีเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับผม
อันนี้ผมไม่ได้เห็นนะ
ไอ้เหี้ย โคตรเฟี้ยว
คือแค่ที่คุณแท็กตกใจตอนนี้คุณแท็กเพราะว่าคุณแท็กเพิ่งจะบูชาของบางสิ่งที่อาจารย์ไว้พูดแล้วก็มีความสนใจด้านนั้นอยู่พอดี
เออ
ระวังแค่เรื่องของการเจรจาที่มีเกณฑ์ที่แบบกระทบแค่นั้นครับอาจจะคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่เป็นไปตามที่คิดแต่ว่าหลักๆคือผมมองภาพรวมนะครับว่าโปรเจกต์มันสำเร็จชัดนะครับยิ่งมีความยากเท่าไหร่ก็ยิ่งสำเร็จ
ครับ ครับ มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ครับตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมาก
ครับผม
พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหน่อยครับว่ามันจะหมดไหมมันจะต้องเตรียมตัวยังไงครับผม
ครับ ครับ ครับผมก็ในปี 2565 เนี่ยตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูนะครับที่ส่งอิทธิพลนะครับทำให้เกิดวิกฤตโควิดต่างๆเนี่ย
ครับ
อืม
มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในช่วงประมาณกลางปีผมตีความว่าอาจจะทำให้ทุกอย่าง ดีขึ้น
อืม
คือโควิดหรือว่าโอไมครอนมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเป็นโรคทั่วไปนะครับผมแต่แค่ว่าคนจัดการได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรือเป็นวิกฤตเหมือนที่ผ่านมาครับผมว่าน่าจะผ่านอะไรที่แรงๆไปแล้วครับในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
เอาอย่างนี้สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะติดตามอาจารย์ไว้
เพจไหนอาจารย์ไว้ไลฟ์สดอะไรไหม
ต้องติดตามเพจอะไรบ้าง IG อะไรครับผมอาจารย์ไว้
ครับก็ในแฟนเพจนะครับ White Jewel นะครับแล้วก็ใน IG นะครับชื่อว่า White Jewel 100 นะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ไว้มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ Tackมาแล้วจ่ะเอาละฮะวันนี้บอกเลยพิเศษมากเดี๋ยวจะพาพี่โน้ตเนี่ยมาขี่ฮาร์เลย์ดีวิสันคันนี้นะซื้อมานี่คือ2
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดี
ล้านนะ โคตรแพงเลยนะทำไมคุณเป็นอะไร
กูไม่เคยเจอที่แบบ
สภาพกิฟแบบนี้
กิฟอย่างนี้แล้วอยู่ในระยะนี้แล้วแบบโหคุณดูท่อดิ
วันนี้แต่งตัวได้เลยนะเดี๋ยววันนี้จะพาพี่โน้ตเนี่ยขับฮาร์เลย์นะฮะแล้วเราจะไปกินมันย่างกันตอนนี้เราอยู่นี่
ลาดลี
ลาดลี
แนะนำหน่อยรุ่นอะไรยังไงคุณรู้ไหมอันนี้ detail ของเขา
ไม่รู้ต้องถามพี่โก้
คุณพา ของพี่โก้เขา
ของพี่โก้เขา
พี่โก้ครับมาเชิญพี่โก้
นี่
มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตัวนี้ก็เป็น Harley Davidson นะครับ
ครับ
เป็นรุ่น Heritage Softail Springer ปี 1998 เป็นรถรุ่นสะสมนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะหายากหน่อย
เสน่ห์ของคันนี้ที่ผมเห็นนะเอาที่แบบผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะมันมีส่วนผสมอะความฟิวชั่นอะของยุคเก่าและยุคใหม่อยู่ด้วยกันอะ
ลองคอมดิลองคอมเราแต่งตัวได้ด้วยวันนี้
ได้สบายเรื่องฮาร์เลย์ปะโถ นี่ แท็กทักด้วย
อย่าให้ลูกพงลูกเพจเนี่ยต้องมาด่าเขาเนี่ยลองฟังเสียง ไม่ใช่โน้ตวันหลังนะจะไม่พามานั่งคอมเลย
อะไร ฟังเสียงพ่อสิ
ตึ๊ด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  ลองขี่ดิไป
โอ้ย คน2 ล้านเนี่ย ไม่น่ามาคอมเลย มาคอมแล้วอยากได้
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ร้านมันย่างนะครับผมร้านนี้บุฟเฟ่กินหมูเนี่ยช่วงนี้หมูแพงมากินหมูพามากินหมู
หมูก็ดีหมูก็ดีอันนี้
ร้านนี้หมูแน่นๆเลยเรียกได้ว่าใครอยู่โพลามเนี่ยมาที่นี่ได้
Tack มาแล้วจ้า
ทำไมคุณรู้จักที่นี่เพราะว่า
ร้านของพี่โก้ไงถ้าสมมติมาโพลามเนี่ยส่วนมากจะมานั่งกินอะไรกันตรงนี้
biker ส่วนใหญ่วนมาเจอร้านนี้ปุ๊บจอดรู้เลย
รู้
แท็กแท็กแท็ก Tack มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็ก Tack มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็ก Tack มาแล้วจ้ะ
อ้าวแล้วมึงถ่ายอะไรอยู่ไม่มานั่งกินด้วยกัน
ก็เข้าไปตักของเขาถ่ายก่อน
อ๋อถ่ายก่อนในภาวะที่หมูแพงแบบนี้มานั่งร้านติดมันตรงนี้
อร่อยมาก
โหอร่อยครับกุ้งเกิงนี่รอบพี่โก้เขาก็มาแหมดูแลบริการนะอย่างดี
หมูเหมือเต็มที่
คือเดี๋ยวนี้มีหมูต้องอวดเหรอ
หมวดหมูทำไมอ่ะร้านนี้ให้หมูเยอะไหมกินไม่หมดนะไอ้สัตว์
ถ้ากินไม่หมด
โดนเจ้าของร้านตบ กูบอกเลยนะแน่นอนว่าลูกค้าคือพระเจ้าแต่ลูกค้ากวนตีนกูก็ตบร้านนี้บอก
เปิดที่เชียงใหม่ดิเปิดที่เชียงใหม่
โอ๊ยวันเดียวก็ปิด
คนเยอะ
ตบลูกค้าให้ได้
ตอนนี้เราเปิดแฟรนไชส์อยู่นะฮะ
เปิดแฟรนไชส์นะฮะ
ใครสนใจก็
มาคุยกันที่ติดมัน
มันย่าง
ตรงนี้ก่อนคือของก๊อฟเหรอ
ไอสัตว์ติดมันนี่ของอีกอันหนึ่ง
เอาใหม่มันย่างลาดลี
ใครไปติดมันกูจะตบ
คือผมกำลังคุยกับพี่โก้อยู่ว่าวันพีคสุดเนี่ย พี่โก้เคยจำหน่ายประมาณปริมาณเท่าไหร่
100 โล 100 โล 100
กุ้งเอาแค่กุ้ง100 โล
100 โล
หมู
กระบะรถ
หมูน่าตกประมาณสัก50-60 โลเดี๋ยวมันจะมีเทศกาลนะกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ที่เนี่ยนะ
หัวละ238 บาท
รวมน้ำ
อกหักก็กินมันย่างมีความรักก็กินมันย่างอยู่กับเพื่อนก็กินมันย่างใครตายก็มากินมันย่างเผาเสร็จก็มากินต่อ โอกาสทุกคนคือมันย่าง
กี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
3 ปีเข้า3 ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้นะนี่เป็นนายทหารนะไปรับเสื้อมาขาย
ครับ
ไปต่อยกับเจ้าของร้านเสื้อ พักออกมาทำหมูย่างลูกกว่าเยอะ
อันนี้เมาเนื้อวัว
เมื่อกี้ผมได้ยินพี่โน้ตเนี่ยอยากจะซื้อแฟรนไชส์เว้ย
คนที่อยากซื้อแฟรนไชส์พี่โก้อย่างเงี้ยต้องมีเตรียมตัวยังไงพี่
เราขายแฟรนไชส์เนี่ย สาขาละ 300,000 บาทซื้อของให้ 100,000 บาท
มาที่นี่เลยดีกว่ามาคุยกับพี่โก้ก่อน
ข้างหน้าร้านกินเนื้อย่างข้างหลังร้านดูด
ยังไม่ได้ดูบ้าบอเขาทำฟืนกันอยู่
ได้วันนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โก้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ไป
โอ้โหวันนี้อิ่มจริงฮะ
นี่จ่ายแล้วนะ รู้ไหมราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
10,000
ทำไมอะ ไม่ใช่แหละมึงค่าสู่ของแม่ครัวข้างหลังแล้วล่ะ10,000อะ
ไปครับ
โอเคตามนั้น
Tack มาแล้วจ่ะ